สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลนะคะ วันนี้ไข่ดาวเล่าหวยมีแนวทางไฮไลท์เด็ดๆมาฝากกันนะคะ วันนี้จะมีหลายเจ้านะคะที่แนะนำเข้ามานะคะ ก็จะเป็นของหลวงพ่ออำนวยนะคะ ไฮไลท์ของเลขแปดทิศนะคะ เจ้านี้สถิติดีนะคะ แล้วก็เสือตกถังพลังเงินดีนะคะ และกรกาลสินธุ์นะคะ และโขงสุดท้ายนะคะ เรามาดูนะคะของเจ้าแรกนะคะได้มาสองชุดนะคะ ชุดแรกของหลวงพ่ออำนวยนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสาม นะคะ ของหลวงพ่ออำนวยนะคะให้บน เด่น สี่ กับ เจ็ด นะคะ ล่างเด่น หก นะคะ สามตัวนะคะจับคู่นะคะได้มา สี่สี่เจ็ด นะคะ เจ็ดสี่เจ็ด แปดสี่เจ็ด สี่แปดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ด และ แปดแปดเจ็ด นะคะสำหรับบน สอง ตัวนะคะได้มา สี่เจ็ด นะคะกับ แปดเจ็ด สอง ตัวล่างนะคะ หกสอง หกเจ็ด หกเก้า นะคะ อันนี้เป็นแนวทางของหลวงพ่ออำนวยนะคะ แคปเจอร์หน้าจอไว้นะคะ ถ้าใครติดตาม เจ้านี้นะคะ หลวงพ่ออำนวยนะคะสำหรับอีกชุดหนึ่งนะคะ อีกชุดหนึ่งที่ได้มา เป็นชุดพิเศษนะคะ ของหลวงพ่ออำนวยชุดพิเศษล่าง นะคะสองตัว แปดสองนะคะแปดเก้า สองเก้านะคะย้ำอีกครั้งนะคะชุดพิเศษล่างนะคะ ได้แปดสอง แปดเก้าและสองเก้านะคะอ่าอันนี้จะเป็นของหลวงพ่ออำนวยนะคะ ต่อมานะคะเจ้านี้งวดที่ผ่านมานะคะ เข้านะคะ สองตัวกลับล่างนะคะของ เลขแปดทิศนะคะ เข้าสองเก้านะคะสำหรับงวดที่แล้ว ของงวดนี้นะคะที่ได้มา งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสาม นะคะได้มาแล้วอ่า ได้มาแล้วนะคะมาดูกัน เลขแปดทิศนะคะอ๋อให้อ่า อ่าเดี๋ยวนะเราดูกันชัดๆเด่นสี่กับห้านะคะสองตัวนะคะ ให้สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง สี่สอง ห้าสอง สี่สาม ห้าสาม สี่หก ห้าหก สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สี่แปด ห้าแปด สี่เก้า ห้าเก้า นะคะ อ่า capture หน้าจอกันไว้นะคะของเจ้านี้นะคะเรามาลองลุ้นกันอีกนะคะว่าสำหรับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้นะคะจะเข้าอีกหรือไม่นะคะลองติดตามกันดูนะคะ อ่าต่อมานะคะเป็นของเจ้านี้เสือตกถังพลังเงินดีนะคะ ของเสือตกถังพลังเงินดี งวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะให้ เด่น แปด รอง สี่ นะคะสำหรับชุด สาม ตัวนะคะ สามหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งสี่ หกสี่สาม หกแปดสาม เจ็ดสี่สอง เจ็ดสี่แปด หกสามเจ็ด สามสี่เจ็ด นะคะสำหรับชุด สอง ตัวนะคะได้มา หนึ่งสี่ หกสี่ หนึ่งแปด หกแปด สี่แปด สามสี่ สี่สาม แปดสี่ สี่สอง แปดสาม สี่เจ็ด สามเจ็ด นะคะ ให้ระวังเบิ้ลหามนะคะ สามแปดแปด แปดแปด เจ็ดสี่สี่ และ สี่สี่ นะคะ ตัวนี้จะเป็นแนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีนะคะ ใครที่ชื่นชอบติดตามนะคะ ของเจ้านี้ก็ capture หน้าจอไว้นะคะ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ถูกใจก็ผ่านไปก่อนนะคะ เราไม่ว่ากันนะคะ อ่าต่อมานะคะ ของเจ้านี้ กรกาฬสินธุ์นะคะ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสาม นะคะ เอ่อให้ชุด สาม ตัวนะคะ เจ็ดหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดห้า นะคะ ที่เน้นนะคะ ดอกจันไว้นะคะ เจ็ดหนึ่งสี่ กับ หนึ่งเจ็ดห้า นะคะ capture กันเอาไว้นะคะ capture หน้าจอนะคะ ดูว่าเจ้านี้จะเข้ากันอีกหรือไม่นะคะสำหรับกรกาฬสินธุ์ ต่อมานะคะ สุดท้ายท้ายสุดของโค้งสุดท้ายนะคะ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสาม นะคะ ให้เด่นบนนะคะ เอ่อ หนึ่งสี่ นะคะ คู่ชุดรวยนะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งแปด สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่แปด นะคะ ระวังชุดเบิ้ลนะคะ หนึ่งหนึ่ง กับ สี่สี่ นะคะ สำหรับ สาม ตัวให้ สามหนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งหก ห้าสี่ศูนย์ เก้าสี่หก นะคะ สำหรับเด่นล่างนะคะ เด่นล่างให้เอ่อเด่นหนึ่งกับสองนะคะ คู่ชุดรวยนะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองเก้า นะคะ ระวังชุดเบิ้ลนะคะ หนึ่งหนึ่ง กับ หนึ่งสอง นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆแนวทางนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สนับสนุนช่องเลข เอ่อ สนับสนุนช่องเลขมงคลด้วยนะคะ เอ่อ เจอกันคลิปหน้ากับไข่ดาวเล่าหวยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ